กิจกรรมเด่นจังหวัดตรังประจำเดือนกรกฎาคม 2563 วันที่ 3 กรกฎาคม นายลือชัยเจริญทรัพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ณ อาคารอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้ว อำเภอสิเกา วันที่ 5 กรกฎาคม ช่วงเช้า ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานหล่อเทียนพรรษาและถวายเทียนพรรษา ณ วัดสาริการาม ตำบลโคกหล่อ อำเภอเมืองตรัง ช่วงค่ำ เป็นประธานพิธีถวายเทียนพรรษาและพิธีเวียนเทียน ณ วัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวง วันที่ 7 กรกฎาคม นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่มอบสิ่งของเพื่อช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 ณ บ้านหนองเจ็ดบาท ตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน และเปิดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต 4 และล็อต 5 ณ ตลาดศรีตรัง อำเภอย่านตาขาว วันที่ 8 และ 9 กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ลงพื้นที่รับฟังปัญหาและแนวทางการดำเนินงาน พร้อมเป็นประธานออกหน่วยจังหวัดเคลื่อนที่ ตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชน บนฐานชีวิตวิถีใหม่ ณ ศาลาอเนกประสงค์สวนสาธารณะวังนกน้ำ ตำบลเขาวิเศษ อำเภอวังวิเศษวันที่ 9 และ 10 กรกฎาคม นางกนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอน และติดตามภารกิจของกศน. สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ภายใต้สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 วันที่ 10 กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานมอบบ้านกาชาดเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2562 ให้แก่นางสาวสุวรรณีไกรทอง ณ บ้านเลขที่ 82 หมู่ที่ 4 ตำบลละมอ อำเภอนายง จังหวัดตรัง วันที่ 11 กรกฎาคม นายไพบูลย์โอมาก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาด เนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ณ บริเวณตลาดนัดบ้านบางสัก หมู่ที่ 1 ตำบลบางสัก อำเภอกันตัง วันที่ 14 กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 4 กรกฎาคม 2563 ณ วัดเขาแก้ว ตำบลนาเมืองเพชร อำเภอสิเกา วันที่ 21 กรกฎาคม นายขจรศักดิ์เจริญโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ให้การต้อนรับคณะโรงเรียนเสนาธิการทหารบก หลักสูตรหลักประจำชุดที่ 98 พร้อมบรรยายสรุปยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดตรัง ณ โรงแรมธรรมรินทนา วันที่ 24 กรกฎาคม นายขจรศักดิ์เจริญโสภารองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานพิธีเปิดโครงการปลูกป่าและป้องกันไฟป่า ณ ป่าชายเลนบ้านควนล้อน หมู่ที่ 9 ตำบลหาดสำราญ อำเภอหาดสำราญ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ และพิธีมอบโคให้เกษตรกร ตามโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ องค์การบริหารส่วนตำบลควนปริง อำเภอเมืองตรัง วันที่ 26 กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในฐานะประธานฝ่ายฆราวาส เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรม และพิธีสมโภชพระพุทธสิหิงค์ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2563 ณ วัดกระพังสุรินทร์พระอารามหลวง อำเภอเมืองตรัง วันที่ 28 กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล พิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางผ่านพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ศาลากลางจังหวัดตรัง กิจกรรมจิตอาสาชีวิตวิถีใหม่ใต้ร่มพระบารมีเราสร้างไปด้วยกัน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาท่ามเหนืออำเภอเมืองตรัง และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย ณ วัดตรังกภูมิพุทธาวาสอำเภอกันตัง วันที่ 29 กรกฎาคม ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานพิธีเปิด ซุ้มประตูเมืองเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ณ บริเวณหน้าศาลเจ้าไท่หนานใต้เจียนกง ถนนตรังพัทลุง อำเภอเมืองตรัง
และครั้งนี้ต้องชนะ ชนะคำเดียวเท่านั้น ทุกหัวใจ ต้องร่วมกันเป็นพลัง ช่วยเหลือเพื่อแผ่กันไว้ ต้องร่วมแรงร่วมใจ